กูเบาเสียงไงเพื่อน
แต่เอาจริงๆนะมึงเติมหมื่นเติมแสนหนึ่งอ่ะมึงได้ไอ้เหี้ยบัตรรถเนี่ยมันหายากนะเหมือนใบเหมือนมึงได้กำไรโคตรเยอะแบบใบละหมื่นเพื่อน10 ใบก็แสนหนึ่งพอดีอ่ะ แล้วที่เหลือก็เป็นของแบบ คุ้มอ่ะเอาง่ายได้กางเกงด้วยไอ้เหี้ยยังไงก็คุ้มอ่ะ ไอ้เกลือ
เออลุ้นเสื้อมันก็มีอยู่ลุ้นเสื้อก็อยากได้เสื้อเยอะอยากได้
บัตรรถเนี่ยแม่งหายากเว้ยเห็นก็บอกกันอ่ะ
อุ้ยเหี้ยมันมีกล่องสุ่มชิ้นส่วนอาวุธปืนด้วยวะ
ต่อเหี้ยอะไรเพื่อน
ก็สุ่มข้างบนอ่ะ มันจะกล่องอยู่ข้างบนแล้วก็มาแลกข้างบนอ่ะมันจะได้ของแบบชุดตีเลยอ่ะ
ใช่เหรอ
มึงได้ปืนเลยอ่ะเพื่อน
ไอ้เหี้ยแต่กูบอกเลยมอไซค์ทอนถอยหลังโคตรแรง
ได้ชุด
พี่แจ็คไปปุ๊บดวงเปิดกระชาผมหายเลยพี่
สมมติแจ็คได้ชุดตีปืนเยอะๆแจ็คได้ทีเดียวมันแบบทั้งชุดเลยตีได้ทีเดียวเลยอ่ะตีทีนึงเลยอ่ะ แพทสองมาคือมันตีชุดหนึ่งของแพทสองเลยอ่ะ
มันต้องแลกของตรงไหน
ไอ้ craft weapon set เนี่ยเหรอครับใช่ไหม craft weapon set วะหรือว่าอะไร
มันจะเป็นกล่องสีเทาๆให้สุ่มเลือกมันมีกล่องแบบว่า tier patch สอง patch สามไม้ปูแล้วก็ปืนอ่ะ
เฮ้ยดูกูอยู่
ลองรถทำไงครับลองรถทำไง
จูข้างบนเนี่ยตรงเนี้ยเนี่ยหน้ามึงเนี่ย เออเนี่ย
ต้องแลกอะไรหรือเปล่าวะลอง
ตรงที่เปิดกาชาเหรอพี่เลย แต่แรกพวกรถเนี่ยนะพี่
ตรงไหนครับหยิบบัตรตรงไหนครับ ลองรถตรงไหนครับ ลองรถตรงไหนล่ะครับ
ต้องไปแลกกับพระเจ้าเปล่าวะเพื่อน
ทำไมใบเดียวแรงกว่าสามใบครับงง
พี่จู
ต้องทำยังไงครับแอดมิน
แรงกว่าเหรอ
อันนี้ test รถใช่ไหมครับ
ใบเดียวแรงกว่าสามใบหลายเท่า
test คันไหนครับ
เทสลาครับเทสลาสามใบ
เทสลาสามใบสักครู่ครับ
เจเทสลาคันหนึ่งให้กูดูหน่อยเทสลาหนึ่งเทสลาใบเดียว
เออได้เพื่อน
ไอ้ลองเอาไปพลิกดีมันโมเดลนี้ดีป่ะ
อันนี้คือไม่ได้แต่งใช่ไหมครับ
อันนี้สามใบใช่ครับไม่ได้แต่งครับ
เอาลองเทสลาหนึ่งใบได้ไหมครับ
ก็ เดี๋ยวแป๊บนึง
เฮ้ยเพื่อนเทสลาหนึ่งใบแม่งก็
ไม่เดี๋ยวว่าเดี๋ยวเขาก็แก้แหละเพราะถ้ามันแรงกว่าสามใบนี่ก็เฮียละไอสัตว์ไม่มีทาง
มึงต้องลองขับเพื่อน เดิมๆได้เพื่อน
เออเดิมๆด้วยอยากแบบได้แต่งเต็มเมียวะ
ต้องแต่งเองอ่ะจูมีเบรกแม็กให้อยู่นะเปิดได้อ่ะ
ไม่ใช่
มันมีกล่อง
ไม่หมายถึงว่ารถเทสอ่ะ
อ๋อ ไม่รู้
ดีเฮียแจ็คดีเพื่อนเทสลาใบหนึ่งดีเพื่อน
เทสลาโคตรไวอ่ะ
ใบหนึ่งอะนะ
มึงมาขับเลย ดีด้วย
เดี๋ยวผมต้องแก้อ่ะพี่ใบเดียวจัดเลยใบเดียวอ่ะ
ดีจัดเลย
ปรับหรือเปล่า
ใช่ดีจัดเลยพี่
เขาผิด handling หรือเปล่าเขาผิด handling หรือเปล่าจากไอ้ใบเดียวไปสามใบหรือเปล่าน่าจะผิดนะเพราะว่าคันนั้นไม่เหมือนไม่ได้มีอะไรเลย
นั่นแหละรอดูเลยเดี๋ยวน่าจะปรับแหละ
โหบ้าจัดเลยเหี้ยโคตรบ้า
อยู่นะจริง
แล้วเราเก็บใบเนี่ยไปแลกรอบหน้าได้ไหมครับหรือว่าไม่ได้ ไอ้บัตรรถ3ใบเราเก็บไปแลกรอบหน้า
ไปดอกไหมไปดอกไหม
ไม่ได้นะเพื่อน อุ้ยเหี้ยไอเทสลาใบเดียวดีเพื่อน
ครับผม
ตอนนี้มีน้องเปิดได้มีรถมีเอ้ยเอาใหม่เปิดได้ใบ
บัตรรถซิ่งใบหนึ่งนะพี่ผมเปิดได้
ใช่ใช่
มันขายไปเท่าไหร่
มีใครที่มีเหลือก็อันนี้นะรวมกันได้
ฮะใบละ10 ล้านเลยเหรอ
ใช่ใช่
ราคาเก่านะราคาเก่านะ
ราคาเก่ามันจะเป็นใบละ10 ล้าน
ว่าเทสลานี่พังแน่กูบอกเลยสัตว์
บัตรรถซิ่งเหรอ
ได้ใบหนึ่ง
อ่ะ
ใช่
ขอลองมอไซค์หน่อยครับพี่แอดมิน
ได้ครับได้
เอามอไซค์ทั้งใบหนึ่งแล้ว3ใบครับไม่มันมีใบเดียวใช่ไหม
มอไซค์มีใบเดียวครับมันจะมีคัน ATV กับคันแบบปกติอะครับ
เอาปกติกันก็ได้ครับ
โอเค
ทอนใช่ไหมครับใช่ไหม ขอบคุณครับ
ถอยหลังแรงนะครับคันนี้
ใช่เหรอครับ โหมอไซค์อย่างเหี้ยกูบอกเลยสัตว์อย่างแป๊ดอะไอ้เหี้ย
อะไรนะอะไรนะ
มอไซค์ใบเดียวเนี่ยโหอย่างแรงแรงแบบข้างอะ
ใช่เหรอ
เออเหี้ย270อะ
แต่กลัวให้ไปแลกแล้วแม่งเขามาปรับที่หลังอะดิ
ใช่ใช่มันโดนปรับแน่มันโดนปรับแน่
เก็บไว้ก่อนได้
แม่งถอยหลังอย่างแรงไอ้เหี้ย
ไอ้รถมอไซค์ก็ถอยแรงแจ็ครถมอไซค์ถอยแรงมาก ไอ้ยี่แม่งถอยหลังแบบชนรถยนต์คิวอ่ะ
ถอยหลัง200กูเพิ่งเคยเกิดมาเคยเจอรถมอเตอร์ไซค์เหี้ยอะไรขับถอยหลัง200 ATV เดี๋ยวลอง ATV คันนึง
มาดูคันเลย
ไอ้รถโลใช้กี่ใบเหรอโอ้โห ATV ก็แรงเหี้ย
แม่งแรงทุกคันน่ะไอ้เหี้ยเอาง่ายๆตรงเนี้ยเพื่อน
เออ
นี่ได้บัตรรถซิ่งเหรอ
ใครได้ใครได้ใครได้นะตึง
น่านานแล้วปะ
ชื่ออะไรเมื่อกี้ด็อกแบ็คปะ
อ๋อไอ้ด็อกใช่ใช่
แจ็คกี้ครับแจ็คกี้
มาแล้วเพื่อน
ได้บัตรรถซิ่งกี่ใบอะครับ
ได้10 ใบครับ
เอาดีๆเอาดีๆผมซื้อต่อเดี๋ยว
ใช่ครับใช่
นี้แรกเลยปะครับ
แลกเทสลา3ใบคันหนึ่งครับ
ไปแลกที่เปิดกาชาได้เลยนะครับติดต่อแอดมิน
แล้วบัตรเนี่ยคือจะเปลี่ยนทุกเว็บไหมครับ
บัตรมันจะเป็นบัตรรถซิ่งเลยอะครับคือเราเก็บไว้ได้
เก็บไว้ได้รอบหน้า
ใช่ครับ
ได้ใช่ไหม
ใช่ครับ
เฮ้ยเขาบอกว่าบัตรรถซิ่ง
รอบที่แล้ว
เก็บไว้รอบหน้าได้เพราะเขาเปลี่ยนตั้งแต่รอบที่แล้วแล้ว
ไม่ได้เติมมาเนี่ย
มันจะมีบัตรรถซิ่งกับบัตรแฟชั่นนะครับใช้ร่วมกันได้ในทุกกาชาตั้งแต่นี้
ไม่ได้เติมไม่ได้เติม
ใช่ครับแต่ถ้าเป็นพวกบัตรรถโลหรืออะไรพวกนี้ครับต้องแลกในกาชานั้น
ได้ครับได้
ครับผม
เออเขาบอกว่าบัตรแฟชั่นกับบัตรรถซิ่งอ่ะแลกได้ทุกกาชาเลยทีเนี้ยหลังจากเนี้ย
นี่คันนี้พี่
ไอ้เหี้ยไอ้ด็อก
สวัสดีครับเคซี่บอส
สวัสดีครับแดงไฟฟ้า
เนี่ยพี่ตูนพี่เขาขอซื้อ
สวัสดีครับ
เขาขอซื้อบัตรรถซิ่งครับพี่
เนี่ยพี่ก็บอกเลย
เขาขอซื้อบัตรรถซิ่ง
จองแล้วผมจองแล้วผมจองแล้ว
มึงอะมีเยอะกูอะมี3 ใบพอดีเลยเนี่ย
บัตรรถซิ่งอ่ะ
ไปเจอเพื่อนเดี๋ยวกูแลกรถเดี๋ยวพางไปตีของเลเวล
เก็บไปแลกก็ได้เลยเอาจริง
ใช่เดี๋ยวกูเก็บไว้กูเลยแลกเว็บละคันเพื่อน
เออดีเพื่อนอย่างนั้น เก็บไปเลยเฮียแม่งหายากไอ้เฮียว่า
แต่ไม่
น่ะพี่ตูน
ไม่น่ากลัว
ได้3 ใบ
ไว้กูอาจจะเก็บเทสลาไว้แบบสักหลายคันหน่อย2 คันอะไรเงี้ย
เทสลาแม่งก็ดีอยู่เพื่อนเทสลาแม่งก็ดีอยู่เออมันโกงก็รู้อยู่ไอ้เฮียเทสลามัน รู้อยู่อ่ะ มันโกง
เดี๋ยวกูอ่ะเดี๋ยวกูแลกเทสลาไว้แล้วกูเดี๋ยวกูจะ trade คันนี้ให้มึง เอ้ยไม่เอาดีกว่าเดี๋ยวกูแลกเทสลาเอ้ยแลกเทสลามากู trade คันนี้มึงดีกว่าแต่มันเสียงดังมึงจะขับปะ
ขับได้เพื่อนเบาเสียงได้
ยันใบเดียว
เปลี่ยน
มึงได้ตั๋ว10เลยไม่ใช่เหรอไอ้เหี้ยทุเรศ
ไอ้เหี้ยเกมนี่
มึงนี่มันตัวอมไปนะไอ้เด็กเหี้ย
ไม่ใช่ครับไม่
ปากตอแหลเลยไอ้เหี้ยเกม
เยี่ยมยาวอ่ะดิเจ๊
คุยปากตอแหลจริงพี่
ได้ ไม่เดี๋ยวคือมึงอ่ะเดี๋ยวมึงก็ค่อยบอกลิกว่า
ขอโทษครับ
โทษครับรถเฟอร์อยู่ที่มึงอะไรเงี้ย เพราะว่ากูเอาของลิกมากันแหละ
อ๋อของอ๋อ
ใช่บอกว่า
ลิกหกซุนเหรอ
เออลิกหกซุนอ่ะบอกว่า trade มาให้มึงใช้อุ้มอ่ะเพราะว่าไม่มีรถขับแค่นั้นพอ
โอเค
บัตรรถโลใช้บัตรรถโลมันต้องแลกกับทีมงานหมดเลยใช่ปะ
รถซิ่งไอ้เหี้ยกูได้มารถซิ่งอะ
สวยสวยสวย
สวย
ได้ไอ้เหี้ย4 คันแล้วนะ
กี่ใบแล้วเกมตอนเนี้ย
อะไรนะ
ได้กี่ใบแล้วบัตรรถซิ่งอ่ะ
เพิ่งเปิดได้ใบเดียวเพิ่งเปิดไปร้อยลูกเอง